มหากาพย์โอดิสซีภาพยนตร์เรื่องใหม่จากคริสโตเฟอร์โนแลน The Odyssey นะครับภาพยนตร์เรื่องใหม่คือต้องบอกว่าตั้งแต่เริ่มประกาศสร้างเนี่ยผู้คนก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากครับและในที่สุดในวันนี้ครับก็มีตัวอย่างแรกปล่อยออกมาให้เราได้รับชมกันแล้วครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับมหากาพย์ The Odyssey ไปพร้อมๆกันครับเอาแบบคร่าวๆก่อนเนาะซึ่งแน่นอนว่ามันจะมีการพูดถึงเนื้อเรื่องในนิยายเรื่อง The Iliad และก็ The Odyssey ครับเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่อยากรู้อะไรเลยเกี่ยวกับ The Odyssey แล้วก็อยากไปเซอร์ไพรส์ทุกอย่างในโรงภาพยนตร์เนี่ยผมแนะนำว่าให้ข้ามคลิปนี้ไปนะครับแต่หากว่าใครอยากทำการบ้านไปก่อนเชื่อว่าคริสโตเฟอร์โนแลนน่าจะมีลูกเล่นอะไรที่นอกเหนือจากการเล่าเรื่องในนิยายแล้วไม่ได้แคร์เนื้อเรื่องจากในนิยายเท่าไหร่ว่ามันจะมา spoil หรือเปล่าเนี่ยก็เชิญรับชมคลิปนี้ได้เลยครับเริ่มแรกเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับเผื่อว่าใครไม่รู้จัก The Odyssey เลย The Odyssey เนี่ยจะเล่าเรื่องราวที่ต่อเนื่องจากนิยายอีกเรื่องหนึ่งก็คือ The Iliad นั่นเองครับซึ่งในตอนเรื่อง The Iliad เนี่ยหลายคนเคยได้ยินผ่านหูผ่านตามาแล้วกับสงครามที่เป็นจุดเด่นในมหากาพย์ Iliad ก็คือสงครามกรุงทรอยนั่นเองครับซึ่งเคยถูกสร้างเป็นภาพยนตร์มาแล้วในภาพยนตร์เรื่องทรอยซึ่งเนื้อเรื่องของ The Odyssey เนี่ยมันก็จะต่อเนื่องจากตรงนั้นครับแต่ว่าหนังมันไม่ใช่ภาคต่อกันนะครับมันสร้างมาจากนิยายที่ต่อเนื่องกันเฉยๆแต่ความแตกต่างก็คือในหนังเรื่องทรอยที่หลายคนเคยดูเนี่ยมันจะเป็นแบบภาคพื้นมนุษย์มากๆมันจะไม่ได้มีความเหนือจริงเหนือธรรมชาติอะไรมากนะครับจะเล่าเรื่องราวแบบปุถุชนคนธรรมดาซึ่งจริงๆแล้วในนิยายต้องบอกว่าทั้ง The Iliad และ The Odyssey เนี่ยเรื่องราวมันจะเกี่ยวเนื่องกับเทพเจ้าของกรีกแบบเต็มๆเลยนะครับแล้วก็ในภาพยนตร์เรื่อง The Odyssey ของคริสโตเฟอร์ โนแลนเนี่ยตามข่าวที่บอกมาก็คือเขาจะเป็นแฟนตาซีเต็มรูปแบบนี่แหละครับก็จะมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเทพเจ้าเกี่ยวกับโลกหลังความตายเกี่ยวกับสัตว์ประหลาด monster ต่างๆเนี่ยทุกอย่างจะมีในหนังของคริสโตเฟอร์โนแลนเรื่องนี้ครับและถ้าจะพูดถึงมหากาพย์ The Odyssey โดยที่ไม่พูดถึงสงครามกรุงทรอยเลยเนี่ยเราก็อาจจะงงได้ครับเพราะฉะนั้นไป recap กันแบบเร็วๆหน่อยละกันครับในสงครามกรุงทรอยเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วในดินแดนของกรีกโบราณเนี่ยมันเต็มไปด้วยเมืองต่างๆหลายเมืองครับแต่ว่าเมืองต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะอยู่ภายใต้การปกครองแบบหลวมๆของกษัตริย์องค์หนึ่งครับที่มีชื่อว่าอากาเมมนอนซึ่งปกครองเมืองที่ชื่อว่าไมซินีนั่นเองครับแต่จะมีอยู่เมืองเดียวเท่านั้นครับที่ไม่ได้ขึ้นตรงไม่ได้อยู่ใต้การปกครองของกษัตริย์อากาเมมนอนก็คือเมืองที่ชื่อว่าทรอยนั่นเองครับเมืองที่ชื่อว่าทรอยเนี่ยพอไม่ได้ขึ้นตรงกับกษัตริย์อากาเมมนอนก็เท่ากับว่าไม่ได้เป็นพันธมิตรกับกลุ่มรัฐเหล่านั้นครับทำให้ทรอยเนี่ยเป็นเหมือนเมืองที่เป็นศัตรูคู่อาฆาตกับรัฐอื่นๆในกรีกเกือบทั้งหมดครับแต่ว่าในรัฐต่างๆในกรีกเนี่ยก็มีอยู่รัฐหนึ่งครับที่ไม่ได้อยากเป็นศัตรูกับทรอยเพราะว่าขี้เกียจทำสงครามแล้วก็คือรัฐที่มีชื่อว่าสปาร์ตานั่นเองครับรัฐสปาร์ตาเนี่ยปกครองโดยกษัตริย์ที่มีชื่อว่าเมเนเลอัสเมเนเลอัสจริงๆแล้วก็เป็นน้องชายของอากาเมมนอนนั่นแหละครับแต่ว่าก็ขี้เกียจตีกับทรอยก็เลยมีการจัดเลี้ยงฉลองสถาปนาความสัมพันธ์ขึ้นมานะครับว่าต่อไปนี้เราจะเป็น พันธมิตรกับทรอยนะเราจะไม่ทำสงครามกันสปาร์ตาก็เลยมีการเชิญเจ้าชายองค์ต่างๆจากเมืองทรอยเนี่ยมาทำการทำข้อตกลงนี้ครับว่าเราจะเป็นพันธมิตรกันแต่ว่าระหว่างทำข้อตกลงกันเนี่ยปรากฏว่าเจ้าชายองค์หนึ่งของทรอยก็คือเจ้าชายที่ชื่อว่าปารีสครับไปหลงรักเมียของกษัตริย์เมเนลอัสที่มีชื่อว่าเฮเลนนั่นเองครับเพราะว่าเฮเลนเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นหญิงที่รูปงามที่สุดในอาณาจักรกรีกโบราณณตอนนั้นเจ้าชายปารีสแห่งทรอยก็เลยทำการลักพาตัวเฮเลนกลับไปที่เมืองทรอยด้วยนั่นเองครับซึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ก็แน่นอนครับข้อตกลงที่จะเป็นพันธมิตรกันก็ล่มไปนะครับกษัตริย์เมเนเลอัสก็เลยโกรธมากครับแล้วก็ไปฟ้องอากาเมมนอนผู้เป็นพี่ชายว่าเฮ้ยไอเมืองทรอยเนี่ยมันมาทำแบบนี้เราเอามันไว้ไม่ได้แล้วอากาเมมนอนก็เลยเรียกพลพรรคจากมลรัฐต่างๆนะครับทุกเมืองเลยว่าเราจะไปถล่มทรอยกันนะครับก็เลยเกิดมาเป็นสงครามกรุงทรอยอย่างที่เราเห็นในภาพยนตร์เรื่องทรอยนั่นเองครับซึ่งหนึ่งในคนที่เข้าร่วมสงครามในกรุงทรอยก็คือโอดิซิอุสนี่แหละครับโอดิซิอุสเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่ปกครองเมืองที่ชื่อว่าอิทากานะครับแล้วก็แน่นอนว่าเป็นคนที่สวามิภักดิ์กับอากาเมมนอนด้วยพออากาเมมนอนเรียกเมืองต่างๆมาก็เลยต้องมาสวามิภักดิ์เอากองทัพมาร่วมรบด้วยนั่นเองครับซึ่งโอดิซิอุสที่จะเป็นตัวเอกในมหากาพย์ The Odyssey เนี่ยเขาเป็นคนที่ฉลาดมากๆครับเป็นคนที่มีชื่อเสียงในเรื่องของสติปัญญาและบทบาทสำคัญมากๆในสงครามกรุงทรอยของโอดิซิอุสก็คือเขาเป็นคนที่คิดค้นกลยุทธ์ม้าไม้โทรจันนั่นเองครับซึ่งถ้าใครไม่รู้กลยุทธ์นี้เนาะ recap เล็กน้อยก็คือกลยุทธ์ม้าไม้โทรจันเนี่ยก็คือเมืองกรีกต่างๆเนี่ยแกล้งทำเป็นยอมแพ้แล้วก็ถอยทัพไปช่วงระยะหนึ่งแล้วก็ทำม้าไม้โทรจันเนี่ยตั้งไว้ที่หน้าเมืองเพื่อเป็นการออกอุบายว่ายอมแพ้แล้วแล้วก็ส่งบรรณาการเป็นม้าไม้โทรจันนะครับแล้วม้าไม้โทรจันเนี่ยจริงๆแล้วก็จะซ่อนทหารไว้ข้างในเพื่อที่ว่าเมื่อม้าไม้โทรจันถูกขนเข้าไปในเมืองแล้วเนี่ยทหารเหล่านี้ก็จะออกมาได้นั่นเองครับซึ่งบางคนยังเข้าใจผิดว่าเอ๊ะม้าไม้โทรจันเนี่ยซ่อนทหารเข้าไปแล้วพอทหารแค่ที่ซ่อนอยู่ในม้าไม้ออกมาแล้วทำให้ชนะเมืองเลยเหรอจริงๆแล้วไม่ได้ชนะเพราะว่าแค่ทหารจำนวนนี้ที่เข้าไปในม้าไม้โทรจันครับแต่ว่าทหารเหล่านี้เนี่ยพอออกมาจากม้าไม้โทรจันก็มาเปิดประตูเมืองทำให้กองทัพที่เหลือเนี่ยสามารถเข้าไปในเมืองได้แล้วก็โจมตีกรุงทรอยจนแหลกสลายย่อยยับไปในที่สุดครับนี่ก็คือบทบาทเด่นๆของโอดิซิอุสในสงครามกรุงทรอยนั่นเองครับแต่ว่าเรื่องราวหลักๆที่มันจะเล่าเรื่องราวใน The Odyssey เนี่ยเขาไม่ได้ไปเน้นเรื่องราวตรงนั้นครับแต่ว่าจะเน้นเล่าเรื่องราวหลังจากนั้นก็คือหลังจากเสร็จศึกเนี่ยเมืองอิทากาที่เป็นเมืองของโอดิซิอุสเนี่ยเป็นเมืองที่เป็นเมืองเกาะครับเขาก็จะต้องกลับเมืองของตัวเองที่เป็นเมืองเกาะนี่แหละแต่ว่าด้วยความที่ระหว่างที่ทำสงครามเนี่ยพวกรัฐกรีกต่างๆที่ตีกรุงทรอยเนี่ยไปทำให้เทพเจ้าโกรธครับเพราะว่ามีการทำลายศาสนสถานมีการทำลายผู้คนที่เข้าไปในศาสนสถานอะไรประมาณนี้นะครับเทพเจ้าองค์ต่างๆก็เลยโกรธพวกรัฐกรีกนี้มากๆแต่ละคนเวลาเดินทางกลับบ้านก็เลยใช้เวลานานครับหรือว่าบางคนกลับไปแล้วก็โดนทรยศอะไรแบบนี้เนาะเพราะว่าเป็นเหมือนคำสาปของเทพเจ้าส่วนโอดิซิอุสเองก็ต้องใช้ระยะเวลากว่าสิบปีด้วยกันครับกว่าจะเดินทางไปถึงเมืองอิทากาที่เป็นเมืองของเขาได้แต่ว่ามันไม่ใช่ระยะแค่ระยะเวลาแค่สิบปีที่เขาจากบ้านมาเพราะว่าจริงๆณตอนสงครามกรุงทรอยก็กินระยะเวลาเป็นสิบปีแล้วแล้วใช้เวลาเดินทางกลับบ้านอีกสิบปีแสดงว่าเขาจากบ้านเมืองมากว่ายี่สิบปีด้วยกันครับ ซึ่งพอจากบ้านเมืองมากว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยแน่นอนว่าบ้านเมืองของเขาอย่างอีทากาเองก็เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นครับ เพราะว่าพอกษัตริย์ไม่อยู่ที่เมืองตั้ง ยี่สิบ ปี หลายๆ คนผู้มีอิทธิพลในเมืองอีทากาเองก็อยากจะเคลมเมืองนี้รวมถึงเมียของโอดิซิอุสด้วยครับ โอดิซิอุสเนี่ยมีเมียมีราชินีที่ชื่อว่าเพเนโลปีครับ เพเนโลปีเองเนี่ยก็เป็นหญิงรูปงามที่หลายคนหมายปองนะครับ และก็แน่นอนว่าพอได้คู่ครองเป็นราชินีเพเนโลปีก็จะได้เมืองอีทากามาด้วยหลายคนก็เลยแม้ว่าอาจจะไม่ได้ชอบเพเนโลปีแต่ก็อาจจะอยากได้เมืองอะไรแบบนี้ครับ ในเมืองก็เลยเกิดความวุ่นวายขึ้นว่า เอ๊ะ สวามีท่านไม่อยู่แล้วนะ ท่านแต่งงานใหม่ได้แล้ว หาราชาองค์ใหม่ได้แล้ว หลายคนก็พยายามมาจีบเพเนโลปีนะครับ เพเนโลปีก็สร้างกลอุบายมากมายในการยื้อเมืองไว้ว่าจะรอสวามีของตนเองเชื่อว่าสวามีของตนเองเนี่ยยังไม่ตายแล้วก็จะต้องกลับมาปกครองเมืองแน่นอนนะครับ ซึ่งเพเนโลปีเองก็ฉลาดและก็เก่งมากๆครับที่ยื้อเวลามาได้เป็น สิบ สิบ ปี แต่ว่ามันก็ยื้อต่อไปจะไม่ไหวแล้วครับ เพราะฉะนั้นลูกชายของเพเนโลปีกับโอดิซิอุสอย่างเทเลมาคัสเองก็ต้องออกตามหาพ่อของตนเองครับ เพราะว่าพ่อจะต้องกลับมาปกครองเมืองได้แล้ว ไม่งั้นจะมีแต่คนมาเคลมแม่แล้วก็เคลมเมืองไปนะครับ ซึ่งก็มันก็จะไปประจวบเหมาะกับเวลาที่โอดิซิอุสพยายามเดินทางกลับบ้านพอดี ซึ่งระหว่างที่สองคนนี้ออกเดินทางเนี่ยก็จะมีเทพีอยู่องค์หนึ่งที่คอยช่วยพวกเขาสองคนครับ ก็คือเทพีอาธีนาแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ แม้ว่าจะมีเทพีอาธีนาคอยช่วยเหลืออยู่บ้างนะครับ แต่ว่าอุปสรรคของโอดิซิอุสเนี่ยมันมากมายเหลือเกินครับ ไม่ว่าจะเป็นการไปเจอกับยักษ์ตาเดียว การไปเจอกับแม่มดเซอร์ซี การไปเจอกับเทพีที่อยากได้โอดิซิอุสเป็นสามี การไปเจอกับไซเรน การไปเจอกับโลกหลังความตายนะครับ ซึ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่แฟนตาซีมากๆนะครับ ถ้าใครอ่านนิยายหรือว่าไปฟังสรุปเรื่องราวต่างๆมานะครับ เรื่องราวเหล่านี้มันโคตรจะแฟนตาซีเลย แต่มันน่าสนใจตรงที่คนที่เล่าเรื่องราวเหล่านี้คือคริสโตเฟอร์โนแลนครับ ผู้ที่ขึ้นชื่อว่าเขาไม่ชอบใช้ ซี จี ครับ อะไรที่มันทำของจริงขึ้นมาได้เนี่ย เขาก็จะทำของจริง รวมถึงหนึ่งอย่างที่เป็นข่าวมาตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยก็คือตัวยักษ์ไซคลอปที่เป็นยักษ์ตาเดียวนั่นเองครับ มีข่าวออกมาว่าเขาจะไม่ได้ปั้น ซี จี ขึ้นมานะ ยักษ์ไซคลอปเนี่ยเขาลงทุนสร้างหุ่นขึ้นมาเลย แต่ว่าแน่นอนครับไอ้หุ่นอย่างเดียวเนี่ยผมเชื่อว่ามันขยับไม่สมจริงหรอก มันก็ต้องมี ซี จี ผสมบ้างนั่นแหละ แต่ว่าเขาน่าจะทำให้มันแลดูจับต้องได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ รวมถึงพวก monster ต่างๆที่จะต้องไปเจอเนี่ยผมคิดว่าส่วนใหญ่น่าจะเป็น makeup นะ เดี๋ยวต้องไปรอดูนะครับ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าอันนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ ซี จี ก็คือโลกหลังความตายครับ เพราะว่าในนิยายของโฮเมอร์เนี่ยดินแดนหลังความตายไม่ใช่ดินแดนที่ผุดลงไปใต้ดินครับ ดินแดนหลังความตายหรือว่า Underworld ในนิยายของโฮเมอร์จะอธิบายไว้ว่าโลกเนี่ยมันแบนครับ ความเชื่อณตอนนั้นนะครับ เชื่อว่าโลกแบนแล้วก็โลกที่มันแบนอยู่ก็จะมีแม่น้ำเส้นหนึ่งเป็นแม่น้ำล้อมรอบนะครับที่ถูกเรียกว่าโอเชียนัส ซึ่งถ้าใครหลุดไปในโอเชียนัสที่เป็นแม่น้ำรอบๆแผ่นดินเนี่ยก็จะเชื่อว่าไม่สามารถจะกลับมาในแผ่นดินได้นะครับ แล้วก็หลังจากข้ามแม่น้ำโอเชียนัสเส้นนี้ไปนะครับก็จะเป็นดินแดนที่ชื่อว่า Underworld หรือว่าดินแดนหลังความตายนั่นเองครับ นั่นก็จะต้องเป็นดินแดนที่โอดิสอุสจะต้องไปทำภารกิจบางอย่างเพื่อที่จะพบเจอหนทางที่จะกลับมายังบ้านเมืองของตนเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอโฮเมอร์อธิบายดินแดนอธิบายโลกมนุษย์ของเขาไว้แบบนี้ผมเชื่อว่าตรงนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ ซี จี ครับ ไปเน้นที่การผจญภัยแบบการเดินเรือเสี่ยงอันตรายเพื่อข้ามแม่น้ำโอเชียนัสไปยัง Underworld ได้เลยครับ อันนี้เนี่ยน่าจะสนุกนะ แต่ว่าส่วนอื่นๆเนี่ยเออผมก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะคริสโตเฟอร์โนแลนจะทำออกมาแบบไหนนะ อันนี้น่าสนใจมากๆครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆของมหากาพย์ The Odyssey ที่จะเล่าเรื่องราวของ โอดิสอุสนั่นเองนะครับ เป็นหนังเรื่องล่าสุดของคริสโตเฟอร์โนแลนผู้กำกับที่หลายคนยกย่องว่าเป็นเสด็จพ่อโนแลนนะครับ ซึ่งดูตัวอย่างนี้แล้วชอบไม่ชอบยังไงก็มาแบ่งปันกันครับ ซึ่งผมดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่าคริสโตเฟอร์โนแลนเขาไม่ได้ไปสนใจว่าไออาณาจักรกรีกโบราณเนี่ยเขาศิลปะวัฒนธรรมเป็นแบบไหนน่ามีความเชื่อแบบไหนแต่งกายแบบไหน เขาไม่ได้เอาแบบนั้นเป๊ะๆครับ เขาค่อนข้างจะมีการตีความชุดต่างๆออกมาแบบใหม่ที่ไม่ได้ตรงตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะอย่างที่บอกว่า The Iliad แล้วก็ The Odyssey มันเป็นนิยายนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นต้องไปอ้างอิงกับอะไรที่เป็นประวัติศาสตร์มากนักนะครับ มันสามารถเติมความแฟนตาซีเติมจินตนาการออกมาได้ ยกตัวอย่างอย่างเช่นเกราะอันนี้เนี่ยหลายคนก็แซวนะครับมันแลดูเป็นเกราะสมัยใหม่มากๆ ซึ่งก็อาจจะมีการตีความว่าเมืองไมซีนีมีความทันสมัยมีวิทยาการมากกว่าที่อื่นก็ได้ ก็เลยตีเกราะออกมาได้เหนือชั้นกว่าเมืองอื่นๆแบบนี้นะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวผมต้องบอกว่าผมไม่ได้เป็นแฟนคริสโตเฟอร์โนแลนขนาดนั้นนะครับ ผมไม่ได้ชอบทุกเรื่องที่เป็นหนังของโนแลนอ่าผมไม่ได้ชอบไตรภาคของแบทแมนมากขนาดนั้น ผมไม่ได้ชอบพวกหนังเก่าๆของโนแลนที่เขาบูชากันนะครับ เรื่องที่ผมดูแล้ว enjoy ที่สุดนะครับ หนังของโนแลนที่ผมชอบที่สุดน่าจะเป็น Tenet กับดันเคิร์กครับ ดันเคิร์กเนี่ยผมชอบมาก Tenet จริงๆก็ชอบมาก แต่ว่าเป็นหนังที่ผมไม่อยากดูซ้ำเพราะว่าผมเป็นคนชอบคิดตามหนังมากๆครับ เวลาดู Tenet เนี่ยหัวผมจะวิ่งปี๊ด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 เลยครับ แล้วก็รู้สึกว่าสมองทำงานหนักก็เลยไม่ค่อยได้ดูซ้ำก็เลยรู้สึกว่าหนังหลายๆเรื่องของคริสโตเฟอร์โนแลนเราสัมผัสได้ว่าเป็นหนังที่เขาตั้งใจทำมาเป็นอย่างดี เป็นหนังที่งานเนี้ยบมากๆนะครับ แต่ว่าก็แน่นอนว่ามันไม่ได้ตรงจริตกับทุกคน เรื่องนี้ผมก็ลุ้นเหมือนกันว่าเอ๊ะผมจะดูมันสนุกหรือเปล่านะครับ และทุกคนล่ะครับคิดยังไงกับมหากาพย์โอดิสอุสเรื่องนี้ที่เป็นฝีมือของคริสโตเฟอร์โนแลนนะครับ คิดว่ามันเหมาะไม่เหมาะดีไม่ดีน่าจะสนุกไม่สนุกยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ รวมถึงคิดว่าเอ๊ะคริสโตเฟอร์โนแลนจะใส่ลูกเล่นอะไรไปนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้เล่าเรื่องราวที่ตรงๆขนาดนั้นนะ จะมีลูกเล่นอะไรซ่อนไว้ ใครมีไอเดียยังไงก็มาแบ่งปันกันได้ครับ และสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ช่วงนี้อาจจะมีคลิปออกมาให้ดูกันน้อยหน่อยนะครับ ถ้าใครที่คอยติดตามช่องเราอยู่เรื่อยๆ ก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนครับ ช่วงนี้ยุ่งมากๆจริงๆ แต่ว่าหลังปีใหม่เนี่ยเราจะกลับมาทำงานอย่างเต็มที่แน่นอนครับ ฝากทุกคนไว้ด้วยครับ แต่สำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ